สวัสดีครับ ผมจอมนะครับจากเพจนะครับวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมวันนี้ก็ได้นำเอาเหรียญนะครับเนื้อตะกั่วนะครับทรงจำปีนะฮะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับรุ่นแรกมีเนื้อตะกั่วนะครับมีทั้งรอยจานและไม่ไม่ไม่ได้จานนะครับผม ก็ในความเมตตาของหลวงพ่ออิฐนะครับวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับวันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะเนื้อตะกั่วเนี่ย ความสวยงามก็คือจะมีเส้นนะครับเป็นขีดๆนะฮะเหมือนแสงแลบๆเป็นเส้นๆนะครับอ่าก็คือจะมีความสวยงามอยู่ในตัวแล้วก็อีกองค์หนึ่งองค์องค์ด้าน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 ขวาด้านขวามือของท่านเนี่ยก็จะเป็นเนื้อตะกั่วที่มีรอยจานของพระอาจารย์อิฐนะครับหลวงพ่ออิฐนั่นเองนะครับผมก็สวยงามมากๆนะครับเหรียญเนื้อตะกั่วเนี่ยมีทั้งหมดนะครับผม ก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับผมเยอะมากๆแต่ก็คือว่าเยอะก็จริงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วหลายๆท่านก็จะเก็บกันนะฮะอันนี้เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะครับ นะองค์ที่มีจานเนี่ยก็คือมีรอยจานของพระอาจารย์อิฐหรือหลวงพ่ออิฐเนี่ยก็จะจานทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับแล้วก็เนื้ออื่นๆนะฮะรุ่นแรกของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยมีทั้งหมดมีมีมีหกเนื้อนะครับหกเนื้อเจ็ดรายการนะครับผมมีเนื้อทองคำนะครับเนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวโลหะนะครับผมแล้วก็มีเนื้อทองแดงนะครับผมแล้วเนื้อตะกั่วแล้วก็มีเนื้อผงนะฮะพุทธคุณแน่นนะฮะ สวยมากๆนะครับผม โอเคสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามานะครับอยากจะบูชานะครับผมก็ควรศึกษาให้ดีๆเพราะว่า กลัวว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเจอของของปลอมเนาะถ้าพูดง่ายๆคือของปลอมเพราะว่าพุทธคุณของเหรียญท้าวเวสสุวรรณโณเนี่ยแรงมากๆนะครับในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็โภคทรัพย์นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภเนาะความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมอยากได้เนี่ยก็ศึกษาให้ดีๆก่อนที่จะเช่าบูชานะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม Facebook Page นะครับ วัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ YouTube นะฮะวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณนะขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยทุกๆท่านครับขอบพระคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ